มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง ล่าสุดไมค์มาโลนีกูรูด้านประวัติศาสตร์การเงิน และผู้แต่งหนังสือขายดีระดับโลกอย่าง Guide to Investing in Gold and Silver ได้ออกมาพูดคำนี้แล้วครับ This is going to be horrific หรือแปลเป็นไทยแบบตรงตัวเลยว่า นี่มันจะเป็นเรื่องที่น่าสยดสยอง เขาไม่ได้พูดเล่นนะครับ แต่เขาเอาข้อมูลมากางให้ดูเลยว่า วิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ มันจะไม่ใช่แค่เศรษฐกิจถดถอยธรรมดา แต่มันจะรุนแรงกว่าวิกฤตปี สองพันแปด หลายเท่า และมันจะกวาดล้างความมั่งคั่งของคนทั้งโลกที่ถือสินทรัพย์กระดาษจนเกลี้ยงพอร์ต แต่เดี๋ยวก่อนครับ ท่ามกลางข่าวร้ายระดับโลกนี้ กลับมีข่าวดีสำหรับประเทศไทย เพราะเงินทุนที่หนีตายกำลังมุ่งหน้ามาหาเราครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold and Bitcoin Live วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันทั่วโลก เกี่ยวกับสัญญาณอันตรายทางเศรษฐกิจ และโอกาสรอดของคนไทยครับ คืออย่างนี้นะครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเห็นสัญญาณเตือนภัยจากกูรูระดับโลกหลายคน มันดังขึ้นพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย โดยเฉพาะคลิปล่าสุดของไมค์มาโลนีที่ผมเพิ่งดูมา ปกติแกจะเป็นคนพูดจาด้วยข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ แต่รอบนี้แกใช้คำว่า horrific หรือน่าสยดสยองเลยทีเดียว แกบอกว่าคนส่วนใหญ่กำลังหลงระเริงกับตลาดหุ้นที่พุ่งกับตัวเลข จี ดี พี ที่ดูเหมือนจะดี แต่หารู้ไหมว่าข้างใต้นั้น ระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดในรอบ หนึ่งร้อย ปี มันถูกจุดชนวนแล้วครับ ไมค์มาโลนี่เขาชี้ให้เห็นจุดตายจุดหนึ่งครับ เขาบอกว่าในประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ย วิกฤตเศรษฐกิจทุกครั้ง มันจะเกิดจากฟองสบู่แค่อย่างเดียว อย่างปี สองพัน ฟองสบู่หุ้น ดอทคอม แตก แต่อสังหายังดีอยู่ ปี สองพันแปด ฟองสบู่อสังหาแตก แต่ตลาดหุ้นตอนนั้นไม่ได้บวมเป้งขนาดนี้ แต่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับพี่น้อง เรากำลังเจอกับ The Twin Bubbles หรือฟองสบู่คู่ขนาน ทั้งหุ้น ทั้งอสังหา มันพองจนจะระเบิดพร้อมกัน มาโลนี่บอกว่านี่มันคือหายนะ เพราะถ้าขาข้างหนึ่งหัก อีกข้างมันรับน้ำหนักไม่ไหวแน่ๆ และมันจะพังคลือลงมาพร้อมกัน และไม่ได้มีแค่มาโลนี่นะครับ โรเบิร์ต คิโยซากิ เจ้าพ่อพ่อรวยสอนลูก ก็ออกมาทวิตเตือนรัวๆเลยครับว่า the biggest crash in history หรือการพังทลายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังจะมา แกบอกว่าคนนับล้านจะถูกล้างพอร์ต โดยเฉพาะคนที่เชื่อว่าการออมเงินในธนาคารคือความปลอดภัย แกบอกเลยครับว่า savers are losers ในยุคนี้ หรืออย่าง Harry Dent นักเศรษฐศาสตร์ที่แม่นเรื่องประชากรศาสตร์ก็บอกว่านี่คือ crash of a lifetime หรือวิกฤตชั่วชีวิต เขาบอกว่าโลกเราอัดฉีดเงินปลอมๆเข้าไป ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องล้างพิษหรือ detox กันแล้วครับ แล้วหลักฐานมันอยู่ตรงไหน นี่ไงครับ หนึ่ง. หนี้สาธารณะสหรัฐทะลุ สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วเมื่อไม่กี่วันนี้เอง นี่คือหนี้ที่ไม่มีวันใช้หมด สอง. คนอเมริกันถังแตก ตัวเลขหนี้เสียบัตรเครดิตพุ่งไป สิบสองเปอร์เซ็นต์สูงสุดในรอบ สิบห้า ปี รถยนต์กำลังจะถูกยึดเกือบ สอง ล้านคันในปีหน้า สาม. สัญญาณคนตกงาน เดือนตุลาที่ผ่านมายอดประกาศเลิกงานในอเมริกาสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี ทั้งหมดนี้มันบอกว่าเศรษฐกิจกระดาษของอเมริกา มันกำลังจะพังครืนลงมาครับ แต่พี่น้องครับ ท่ามกลางข่าวร้ายที่น่าสยดสยองนี้ มันมีแสงสว่างอยู่ที่บ้านเราครับ มาโลนี่พูดประโยคทองคำไว้ว่า wealth is never destroyed, it is merely transferred หรือความมั่งคั่งไม่เคยหายไปไหน มันแค่เปลี่ยนมือ เมื่อเงินทุนมันเห็นว่าบ้านไฟไหม้ที่อเมริกา มันก็ต้องหอบข้าวของหนีตาย แล้วมันจะหนีไปไหนครับ มันต้องหนีมาหาของจริงหรือ real assets ครับ แล้วใครล่ะที่มีของจริง ก็ไทยแลนด์นี่ไงครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่า ในขณะที่โลกตะวันตกกำลังหวาดกลัวกับภาวะฟองสบู่แตก เงินทุนมหาศาลกำลังไหลทะลักเข้าสู่ภูมิภาคของเราอย่างเงียบๆ แต่รุนแรง ตัวเลขการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ ที่ไหลเข้าไทยในช่วง แปด เดือนแรกของปีนี้ พุ่งขึ้นถึง หนึ่งแสนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทะลุ สองแสนล้านบาทไปแล้วครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการหนีตายของทุนโลก ญี่ปุ่น สิงคโปร์ และสหรัฐอเมริกาเอง ต่างก็ขนเงินมาสร้างโรงงานสร้าง Data Center ในบ้านเรา เพราะเขามองเห็นว่าไทยคือหลุมหลบภัย หรือ Safe Haven ที่ปลอดภัยที่สุดในยามที่โลกกำลังแบ่งขั้ว ไทยเราใช้นโยบายการทูตไผ่รูลม หรือ Bamboo Diplomacy ที่เป็นมิตรกับทุกฝ่ายทำให้เรากลายเป็นเขตปลอดสงครามการค้าที่ใครๆ ก็อยากมาพักเงินครับ
อีกจุดที่น่าสนใจมากคือเรื่องความมั่นคงทางอาหารครับ ในยามวิกฤตทองคำกินไม่ได้ หุ้นกินไม่ได้ แต่ข้าวกินได้ครับ ล่าสุดสิงคโปร์ประเทศที่ได้ชื่อว่าฉลาดที่สุดในอาเซียน และมีการวางแผนระยะยาวที่รัดกุมที่สุด รีบบินมาเซ็นสัญญาซื้อข้าวไทย หนึ่งแสนตัน ล่วงหน้ายาวถึง ห้า ปีเลยครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเขารู้ว่าวิกฤตขาดแคลนอาหารกำลังจะมา และเขาเลือกที่จะฝากท้องไว้กับอู่ข้าวอู่น้ำของโลกอย่างประเทศไทย การที่ชาติมหาอำนาจทางการเงินเลือกเราเป็นเครื่องการันตีชั้นดีว่าสินค้าโภคภัณฑ์ของเรามีค่าดั่งทองคำในยามวิกฤตครับ นอกจากนี้ถ้าเรามองไปที่ความเคลื่อนไหวของธนาคารแห่งประเทศไทย เราจะเห็นการเตรียมพร้อมที่น่าทึ่งครับ บ้านเรามีการตุนทองคำสำรองไว้สูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง ยี่สิ สิบเอ็ดจุดห้า พันล้านดอลลาร์ครับ นี่คือการกระทำที่สอดคล้องกับคำแนะนำของกูรูระดับโลก ที่บอกให้ถือสินทรัพย์จริงเพื่อรับมือกับ monetary reset หรือการล้างไพ่ระบบการเงินโลก ไทยเราไม่ได้ถือแค่กระดาษดอลลาร์ที่กำลังเสื่อมค่า แต่เราถือทองคำที่เป็นเงินของพระเจ้า นี่แสดงให้เห็นว่าผู้นำทางการเงินของเรามองขาด และเตรียมกระสุนดินดำไว้พร้อมรับมือกับแรงกระแทกแล้วครับ และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ ภาคอสังหาและโครงสร้างพื้นฐานครับ ในขณะที่อสังหาเชิงพาณิชย์ในอเมริกา อย่างตึกออฟฟิศกำลังจะเจ๊งระนาวเพราะคนไม่เข้าออฟฟิศ แต่ในไทยนิคมอุตสาหกรรม โดยเฉพาะใน อี อี ซี กลับคึกคักมาก ที่ดินและโรงงานกลายเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้ที่ต่างชาติแย่งกันจับจอง เพราะนี่คือฐานการผลิตของจริง ไม่ใช่ตัวเลขในจอดิจิตอล เงินทุนที่ย้ายจากฝั่งตะวันตกมาสู่ฝั่งตะวันออก จะเปลี่ยนจากการเก็งกำไรในกระดาษ มาเป็นการลงทุนในโรงงานและการผลิตจริง และไทยเราก็มีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อมที่สุดในภูมิภาคที่จะรองรับเม็ดเงินก้อนนี้ครับ สุดท้ายครับ ความเป็นกลางของไทยกำลังจะกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามหาศาล ในโลกที่แบ่งเป็นค่ายสหรัฐกับค่ายจีน นักลงทุนต้องการที่ยืนที่ปลอดภัยที่ไม่ต้องเลือกข้าง ไทยเราคือคำตอบนั้นครับ เราเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์แห่งอาเซียนในมิติของการลงทุน นี่คือโอกาสครั้งใหญ่ที่คนไทยอาจจะมองข้าม แต่ต่างชาติเขามองเห็นชัดเจน ดังนั้นวิกฤต horrific ที่ไมค์ มาโลนีเตือน อาจจะเป็นหายนะของคนถือดอลลาร์ แต่จะเป็นโอกาสทองของคนถือสินทรัพย์ในประเทศไทยครับ ผมสรุปสั้นๆนะครับ หนึ่ง ไมค์ มาโลนีและกูรูทั่วโลกเตือนว่าวิกฤตเศรษฐกิจระดับ horrific หรือน่าสยดสยองกำลังจะเกิดจากฟองสบู่หุ้นและอสังหาที่จะแตกพร้อมกัน สอง ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแย่มาก หนี้ท่วม คนถังแตก เลิกจ้างพุ่ง สาม เงินกำลังจะย้ายจากสินทรัพย์กระดาษอย่างหุ้นและพันธบัตรไปสู่สินทรัพย์จริงอย่างทองคำที่ดินและอาหาร สี่ นี่คือโอกาสทองของไทย เพราะเรามีของจริง มีอาหาร มีฐานการผลิต และมีความเป็นกลางทางการเมือง ทำให้เงินทุนทั่วโลกกำลังไหลมาหาเราครับ นี่คือจังหวะที่คนไทยต้องหันมามองสินทรัพย์ในบ้านเรา เลิกเห่อตามกระแสเก็งกำไรในโลกตะวันตก และกลับมาสะสมความมั่งคั่งที่จับต้องได้บนแผ่นดินไทย ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม property life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมินแล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ สามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม พร็อพเพอร์ตี้ ไลฟ์ นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ